เคล็ดลับการผัดกะเพราหมูสับให้แห้งและเป็นตาแซ่บแบบนี้ มีสูตรและเคล็ดลับจั่งใด พี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งบ่ครับ ถ้าอยากได้ตามมาเบิ่งบ่าวต๊อบในคลิปเลยเด้อครับ มื้อนี้บ่าวต๊อบสิพาพี่น้องไปเบิ่งการผัดกะเพราหมูสับจั่งใดให้แห้งและน่ากิน บอกเลยว่าวิธีนี้บ่ยากครับ ขั้นตอนแรกเด้อครับ บ่าวต๊อบก็สิเอาหมูสับลงมาผัดก่อน โดยที่บ่าวต๊อบสิบ่ใส่น้ำมันเด้อครับ พอผัดไปได้จักหน่อย พี่น้องสังเกตเห็นหยังบ่ครับ หมูสับของเราก็สิเริ่มคายน้ำมันออกมาครับ แล้วเราก็ขยับหมูสับไปไว้อีกข้างหนึ่ง แล้วก็นำกระเทียมสับกับพริกบดของเราลงมาผัดให้หอมเลยเด้อครับ แล้วเราก็เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสภูเขา น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ผงปรุงรสครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับ เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพราหมูสับสูตรบ่าวต๊อบ สีสันสวยงามน่ากิน พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์บ่าวต๊อบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต๊อบนำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับผม
อืม